ปลูกดินทอห้อยไก่ปลูกต้นไม้ทอลำเทียนสร้างอาณาจักรลักถ้ำเป็นมวกหมอกปอกซุปหัวให้ได้เป็นจัวเป็นเน่นเป็นพอมุกตาแสงบานแหล่นแข่นแผ่นดินรักษาน้ำทอนตอนดินไว้ให้ลูกให้ล้านปลูก จิตปลูกใจปลูกวิญญาณปลูกบ้านปลูกเมืองปลูกดงปลูกป่าปลูกฝ่าปลูกดินปลูกศีลปลูกธรรม คำโลกให้ซุ่มให้เย็น <coughs> ปลูกดินทอห้อยไก่ปลูกต้นไม้ทอลำเทียน ต้นไม้ที่ท่านมานั่งอยู่ตรงเนี้ยต้นไทรเหล่านี้ท่านว่ามันเกิดตรง ปลูกดินทอห้อยไก่ปลูกต้นไม้ทอลำเทียนสร้างอาณาจักรลักถ้ำเป็นมวกหมอกปอกซุปหัวให้ได้เป็นจัวเป็นเน่นเป็นพอมุกตาแสงบานแหล่นแข่นแผ่นดิน